ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อี พี นี้ผมก็อยู่ที่ผาแกงลาดในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่ม นี่ก็เป็น ผาอีกหนึ่งผาที่มีความสวยงามของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าผาแกงลาดเนี่ยสามารถมองเห็น ผาชูธงได้ผาแกงลาดเนี่ยมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ <coughs> อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีรัตสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนอยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มือนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มือนี้ผมกับพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปูมอยู่ที่ลาน อยู่ที่ผาลาด ในเขตอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก็ตามผมไปเบิ่งไปชมเลย ว่าผาแกงลาดจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน ดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติภูหินร่องกล้า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หก อี พี นี้ผมก็จะยังอยู่ ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินจากลานหินปุ่มไป ผาชูธงนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งอยู่กับป่าผักกูดของเส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่มอย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้วว่า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยมีพื้นที่ติดกันสามจังหวัดในประเทศไทย เป็นพื้นที่สีแดงในอดีตมีการสู้รบของผคค พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเมื่อห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินมาถึงผาชูธง เป็นกะเป็น สัญลักษณ์สู้รบ ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับทหารไทยนะครับ โบแมนนะครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาถึงผา ผาแก่งลาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปผาชูธง พาพี่น้องมาเบิงวิวทิวทัศน์ ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวเสของเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผา เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่มในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เดินจาก ลานหินปุ่มมาแล้ว อี พี นี้ก็เป็นอี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง ที่จะพาพี่น้องเดินไปลาน ชูธง ตอนนี้ผมมาถึง เดินไปผาชูธง ตอนนี้ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาอยู่ที่ผาแก่ง ลาดนะครับ พี่น้องก่อนที่จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปที่ผาชูธง ผมก็มาพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเดินเบิงความสวยงามนะครับ ตอนนี้ผมก็มองขึ้นไปเห็นผาชูธงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ผาแก่งลาด เป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ผา แก่งลาดเนี่ยก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเบิงวิวทิวทัศน์ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จุดชมวิวชุดนี้เป็นจุดแรกที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิงหน้าผาเบิงความสวยงามของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้วว่า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยเป็นพื้นที่ติดกันสาม จังหวัดสามอำเภอใน ประเทศไทยก็มีที่ผมอยู่อยู่เนี่ยน่าจะอยู่ในเขตอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก และก็มีอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และก็เป็นพื้นที่อำเภอลมเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ พื้นที่สามจังหวัดเนี่ยก็จะพูดภาษาคล้ายๆกัน มี ชนเผ่า มาจากที่เดียวกันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นผาอีกหนึ่งทีผาชื่นชื่อของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ความสวยงาม ก็อยู่ผาแก่งลาดเนี่ยก็อยู่ระหว่างเส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่มจากลานหินปุ่มมาผาชูธงนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ผาแก่งลาด พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิ่งความสวยงาม เบิ่งความเขียวขจีของป่าที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นหนึ่งในความสวยงามของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อี พี นี้ก็ต้องไป อี พี ที่หกแล้วของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจากลานหินปุ่มมาอีก อี พี คลิปหนึ่งนี่ก็เป็นคลิปที่สองแล้วก็ต่อไปก็ ที่จะไปผา ชูธง ถ้าถึง ก็จะตัดสิบห้านาทีตัดคลิปหนึ่งสิบห้านาทีตัดคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อยู่ที่ผาแกงลาดนะครับในเขตอุทยานแห่งชาติ <coughs> ภูฮะภูหินร่องกล้าในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มนะครับ ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อี พี นี้ผมก็อยู่ที่ผาแกงลาดในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่ม นี่ก็เป็น ผาอีกหนึ่งผาที่มีความสวยงามของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าผาแกงลาดเนี่ยสามารถมองเห็น ผาชูธงได้ผาแกงลาดเนี่ยมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ <coughs> ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ก็มาต่อกันตอนนี้ผมยังอยู่ที่ผาแกงลาดในเขตเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มลานหินปุ่มเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งทีของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เอเดินออกจากลานหินปุ่มเดินมาเรื่อยๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตร ก็ จะถึงเห็นผาแกงลาดในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าก่อนที่เราจะไปผาชูธงผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเดินเที่ยวที่ผาแกงลาดก่อนก่อนที่ผาผมจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินไปเล่นไปเที่ยวที่ผาชูธงนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผาแกงลาดมองไปก็เห็นผาชูธงนะครับผาชูธงคือยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยในอดีต นะครับเป็นรูปธงชาติอยู่ข้างบน เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์การสู้รบของผู้ชนะผู้ชนะก็จะนำธงไปปักไว้ที่ผาชูธงนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผ่านมา อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกของเส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อี พี นี้เราก็เดินมาถึงผาแกงลาด เส้นทางศึกษาธรรมชาติผา ไอลานหินปุ่มเนี่ยเขาบอกว่ามีเก้าสถานีต่างๆนะครับออกจากผาชูธงแล้วเราก็จะกลับไป ลุ่มหลบภัยทางอากาศนะครับและ สำนักงานอำนาจรัฐเข้าทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้าบอกว่าบ่มีแล้วนะครับพี่น้องก็จะเหลือที่หลบภัยทางอากาศ อาคารอเนกประสงค์เราก็ไปมาแล้ว ลานอเนกประสงค์เราก็ไปมาแล้วเราไปลานอเนกประสงค์ ผมก็ไป สุสานนักรบ ปลดแอกแห่งประเทศไทย หรือทปทของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับและก็มา อี พี ที่ หนึ่งอยู่ลานอเนกประสงค์หรือ อี พี สองอยู่สุสานนักรบทปท และก็ อี พี ที่สามก็คือพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นช่วงผาหินกบผารูปหัวใจผานาคานะครับ อี พี ที่สี่คือเส้นทาง ศึกษาเอมาเส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม อี พี ที่ห้าก็คือจากเส้นทางศึกษาลานหินปุ่ม ไปผาชูธงอยู่ก่อนถึงผา แกงลาดและก็ อี พี ที่ หก ก็คือ ผาแกงลาดนะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาแกงลาด ออกจากผาแกงลาดเรา ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ ลานชูธงนะครับพี่น้องผาชูธง ที่เรามองเห็นกันอยู่ข้างบนเห็นธงชาติไทยนะครับออกจากผาชูธงผมก็น่าจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งออกจุดชมวิว แล้วก็น่าจะไปที่หลบภัยทางอากาศก็ สำนักงานอำนาจรัฐเนี่ยน่าจะบ่มีแล้วนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็พาเดินเล่นเดินเที่ยวอยู่ที่ผาแกงลาดนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี พาพี่น้องเบิง วิวทิวทัศน์เบิงความสวยงามของผาแกงลาดและเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ก่อนถึงทางขึ้น ผาชูธง <coughs> ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ ก่อนถึงผาชูธง เราอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมนะครับ พี่ก่อนจะขึ้นผาชูธง นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเดินเล่นเดินเที่ยว ผาแกงลาดในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ACHILL Channel ผม ACHILL Channel นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หก อี พี นี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เที่ยวที่ผาแกงลาดใน ในเขตเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันดีนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ